วันนี้เจ๊พัด นะครับเจ๊พัดนะครับอืมเจ๊พัดอืมถูกนำตัวไป ไหนครับ นำตัวไปส่งศาลอาญานะครับ นะครับเพื่อฝากขังครั้งที่หนึ่งเจ๊พัดไม่ไม่ประกันตัวเพราะตำรวจคัดค้าน ผู้เสียหายคัดค้านกลัวว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน นะครับกลัวว่าจะไปยุ่งเหยิงกันเลยนะเจ๊พัดก็เข้าเรือนจำไป นะครับ นะก็ว่ากันตามพฤติการแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงคืออะไรเขามีลูกสองคน อยากจะฝากพี่น้องสื่อมวลชนนักข่าวผู้จัดรายการทั้งหลายนะครับ อย่าไปยุ่งกับครอบครัวเขาอยากให้ท่านเคารพ ในสิทธิส่วนบุคคล นะครับเจ๊พัดถูกดำเนินคดีก็ว่าไปแต่ลูกเลิกอะไรเงี้ยอย่าไปถ่ายอย่าไปอะไรต่างนะครับอย่าไปคุกคามเขาวันนี้ฝากนะฮะ นะครับอย่าไปคุกคามอย่าไปอะไรต่างเขา นะพี่น้องสื่อมวลชนนักข่าวผู้จัดรายการบางคนในตัดสินคนทุกวันพิพากษาทุกวันคนอื่นเลวนะอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะใครได้รับความเสียหายก็สามารถฟ้องร้องได้เพราะแม้กระทั่งสื่อก็ไม่มีอำนาจไปตัดสินใครว่าผิด นะครับและไม่ควรไปยุ่งกับพ่อแม่ครอบครัวญาติพี่น้องเขาอย่าไปยุ่งเลยครับเชื่อผม นะครับมันมันมันจะเกินจรรยาบรรณของวิชาชีพสื่อไป นะครับนะอย่างเจ๊พัดเนี่ยนะทนายตั้มนี่ก็ลูกเขาสามคน ทั้งผัวทั้งเมียพ่อแม่ติดคุกหมด นะครับ อันนี้ก็เป็นเวรเป็นกรรมนะของทนายตั้มนะทำผิดทำถูกไม่รู้ต้องรอศาลตัดสินแต่ว่าลูกสามคนเนี่ยไม่มีคนดูแลเพราะฉะนั้นเราก็ นะเห็นนะมันเป็นเวรเป็นกรรม ใครทำอะไรก็ได้งั้นแต่ว่าเป็นเวรเป็นกรรมอันนี้ก็อยากจะฝากนะฮะเนี่ยเวลามีคดีอะไรต่างเนี่ยก็เขาถูกกล่าวหาถูกอะไรต่างเนี่ยเขายังไม่ใช่ผู้กระทำความผิด นะแม่ตั๊กป๋าเบียร์ก็เหมือนกันก็เป็นแค่จำเลยก็ต้องไปพิสูจน์ตัวเองกันต่อไป ดิไอคอนก็เหมือนกันทุกคนก็กลายเป็นเป็นผู้ต้องหาเป็นจำเลยกันไปแต่ก็ยังมีโอกาสในการต่อสู้คดีเพราะนั้นก็เรารับฟังแล้วก็เรียนรู้ไว้ อย่าทำอะไรเทาๆอย่าทำผิดกฎหมายเมื่อถูกดำเนินคดีศาลไม่ให้ประกันตัวยิ่งคดีดังๆเนี่ยก็ลำบาก นะก็เวรกรรมนะ ตัวเองติดคุกเนี่ยแม่ตั๊กป๋าเบียร์ นะฮะติดคุกทั้งผัวทั้งเมียลูกเต้าอ่ะ มันน่าสงสารนะทนายตั้มเหมือนกันทั้งผัวทั้งเมียลูกเต้าสามคน นะครับ แล้วก็เจ๊พัดลูกอีกสองคนมันเวรกรรมนะครับ มันทนทุกข์ทรมานนะครับอยู่ในคุกเนี่ย ไอตัวผู้ต้องหาไม่เท่าไหร่แต่ลูกลูกเต้าเนี่ยทรมาน มันเหมือนเวรเหมือนกรรมเหมือนการตกนรกในชาตินี้ จริงไหมครับพี่น้องครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นเนี่ยเป็นเวรเป็นเวรเป็นกรรมของแต่ละคน นะครับ นะบางคนบอกทำตัวเองก็ใช่ครับแต่มันเป็นเวรเป็นกรรม เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าทำอะไรที่มันเทาๆนะครับเพราะว่าติดคุกอะไรต่างๆครอบครัวก็เดือดร้อน เจ๊พัดจนถึงขนาดต้องออกแถลงการนะ จากแม่ของลูก นะฉันยอมรับผิดฉันยอมทุกอย่างแต่ว่าอย่าไปยุ่งกับลูกฉันเลย อย่าไปสัมภาษณ์อย่าไปอะไรต่างๆเลยลูกฉันลำบากอย่าให้คนมองลูกฉันเป็นคนมองว่าแม่มันเป็นนักตบทรัพย์หรืออะไรต่างเนี่ยมันมันเนี่ยเพราะนั้นก็เรื่องลูกเรื่องอะไรเขาเนี่ยก็อย่าไปยุ่งกันเลย นะครับอืม อ่านะครับชัดเจนนะ นะครับเนี่ยก็เป็นเนี่ยสงสารเด็กเนี่ยคุณกดหมดนะ นะครับเพราะนั้นเนี่ยเวลาเราทำอะไรไม่ดีติดคุกติดตารางเนี่ยผลกระทบมันไปตกกับครอบครัว บางคนพ่อแม่ก็ร้องไห้บางคนก็ลูกก็ร้องไห้เนี่ยเราดูเวรกรรมนะ ผลของกรรมมันใหญ่หลวงครับกรรมนะเพราะนั้นก็ ก็ฝากพี่น้องประชาชนก็นะ นะเอ่ออยากจะซ้ำเติมตัวผู้ต้องหาก็ว่ากันไปแต่ว่า นะครับ แต่ว่าลูกเขาเนี่ยพ่อแม่เขาอย่าไปยุ่งเลย เชื่อผมเถอะ เอ่อ นะ ให้พี่เดมองคดีกลางๆใช่ครับ อืมเป็นคนดีมีเมตตานะครับนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ นึกถึงวันวันหนึ่งเราตกเป็นผู้ต้องหานะคนก็มาซ้ำเติมเราเราก็มีความทุกข์เพราะฉะนั้นก็เอากลางๆนะครับติดตามข่าวสารนะครับ นะครับอืม นะ อืม อืมอ่านะครับ อ่าจุกรูพี่เดย์ดื่มไวน์หรือยังครับวันนี้ก็ดื่มมาสักสองสามแก้วแล้วสบายสบาย ไม่ได้เมาอะไรหรอกครับกินไวน์แก้วสองแก้วไม่ได้เมาอะไร นะครับสบายสบายเรากินข้าวแล้วก็กินไวน์ทุกวันแค่นั้นเองไม่มีอะไร เราไม่ใช่คนขี้เหล้าเมายาอะไรขนาดนั้นนะครับ เวรกรรมมีจริงเห็นด้วยครับ เอ่อนะครับ อืมสบายสบายนะครับ อืม นะครับ ขอบคุณคุณเดชาครับอ่านข่าวให้ฟัง นะครับอืม สบายสบายนะครับอืมนะฮะ ก็อยากรู้เรื่องอะไรก็แจ้งมานะครับ อืม นี่อะไรครับเนี่ยมาแล้วเนี่ยอืมนะครับตำรวจแจ้งข้อหาหนุ่มซิ่งเทสลาขาวปาดหน้ารถชาวบ้านบนทางด่วนพิเศษศรีรัตน์ยึดรถชั่วคราวปรับ สองพัน บาทข้อหาใบขับขี่หมดอายุ นัดส่งศาลแขวงพรุ่งนี้ทนายความเผยในรถทะเลาะเรื่องเส้นทางจึงเกิดเหตุอยากชี้แจงขอโทษคู่กรณี ปาดไปปาดมาปาดไปปาดมานะครับนะครับยุคนี้มันมีกล้องหน้ารถ กล้องหน้ารถมันก็เป็น พยานวัตถุเป็นพยานหลักฐานสำคัญที่ยืนยันว่าพฤติกรรมของคุณนะขับรถปาดไปปาดมาบนทางด่วนนะ คุณจะอ้างว่าทะเลาะกับเมียหรืออะไรต่างๆฟังไม่ขึ้นอ่ะ คุณทะเลาะกับเมียคุณก็ต้องจอดรถหรืออะไรต่าง นะครับการที่คุณขับรถปาดในปาดมาปุ๊บเนี่ยเป็นไงมันก็เป็นการกระทำที่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนน ก็นะครับปรับไป สองพัน แล้วก็ใบขับขี่ก็หมดอายุครับเนี่ยนะเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมเนี่ย นะโดนพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัย นะครับหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น นะครับพร้อมยึดรถยนต์คันดังกล่าวไว้เป็นของกลางจนกว่าศาลจะพิจารณาเสร็จสิ้น รับสารภาพปรับข้อหา ใบขับขี่ สิ้นอายุเป็นพินัย สองพัน ส่งศาลแขวงดุสิตพรุ่งนี้ นะครับนะ ใช้รถใช้ถนนเนี่ยก็นึกถึงคนอื่นเขาบ้างนะครับ ปาดไปปาดมามันอันตรายนะครับ เอ่อนะครับหลายๆคนบอกทุกคนมีความผิดพลาดกันได้ นะครับอืมนะอืม อืม กินข้าวกินปลาหรือยังทนายเดชาเชิญไปเที่ยวออสเตรเลียนะครับ เมืองไทยผมมองว่าวุ่นวายครับคุณวีระเมธได้ครับเดี๋ยวไปครับไปออสเตรเลียนะครับ นะครับอ่านะครับ อืม นะครับนะสบายสบายนะครับ นะนะครับเรื่องส่วนตัวของผมไม่ต้องถามนะครับเพราะรายการผมเนี่ยมาให้ความรู้ไม่ผมจะไม่มาตอบเรื่องส่วนตัวผมมีคดีกับใครอะไรต่างเนี่ยผมไม่ตอบนะไม่ต้องถามนะแต่ถ้าคุณอยากถามก็ถามไปผมไม่ตอบ เพราะว่ารายการผมเนี่ยผมก็จะวิเคราะห์ข่าวให้ความรู้อะไรส่วนเรื่องส่วนตัวผมมีคดีพิพาทกับใครอะไรผมไม่ตอบ นะครับนะคุณอยากถามก็ถามไปผมไม่ว่าอะไรเพราะผมถือว่าผมมาให้ความรู้ นะครับไม่ใช่มานั่งพูดเรื่องส่วนตัวนี่ผมไม่เอานะครับ บัตรเครดิตสิบเจ็ดปี มีคนโทรมาทวงหนี้อ่าแต่มันขึ้นว่ามิจฉาชีพพอเราอ่านะครับคือสิบเจ็ดปีเนี่ยมันขาดอายุความไปแล้วนะฮะอายุความคดีแพ่งสูงสุดก็แค่สิบปี อ่า ครับ วันนี้วันนี้อาจารย์มายัง นายกอบจอุดร ใครจะชนะ ก็เพื่อไทยเข้ามาแรง อันนี้เราต้องพูดตรงๆเพื่อไทยแรงที่อุดรนะ มาเสื้อแดงมันเยอะแล้วเขาก็ พรรคเพื่อไทยคะแนนเขาเยอะอยู่แล้วแต่ว่าพรรคประชาชนเขายังสู้อยู่ มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะ สู้ไปสู้มากระแสไปกระแสมาไม่แน่นะมันก็อาจจะ ประชาชนอาจชนะก็ได้หรือพรรคเพื่อไทยก็ได้ก็แล้วแต่นะครับตอบยากแต่ว่าเพื่อไทยนำอยู่ นะครับที่อุดรธานีก็อยากจะให้ท่านเลือก คนที่มีอุดมการณ์ คนที่ทำเพื่อประชาชน ไอ้พวกบ้านโยงบ้านใหญ่อะไรเนี่ยเป็นมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าแล้วเนี่ยผมว่าไม่ควรเลือกนะส่วนตัวนะเป็นมานานแล้วพอเป็นนานๆมากเดี๋ยวมันก็โกง เพราะฉะนั้นถ้า เลือกคนใหม่ก็ดีนะก็แล้วแต่ท่านนะท่านชอบคนไหนก็ตามสบายผมก็แล้วแต่ใครชอบเพื่อไทยก็เลือกเพื่อไทยใครชอบพรรคส้มก็เลือก แล้วแต่ แล้วแต่ท่าน นะครับนะแล้วแต่ท่าน นะฮะตามสบายท่านอยากจะเลือกใครก็เลือกตามสบาย อืม อืมว่ากันไปนะฮะ นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเดินทางถึงไทยโดยมีผบตรให้การต้อนรับก่อนหารือร่วมคาดถกแต่งตั้งโยกย้ายนายพลชั้นรองผบตรผู้บัญชาการด้านนายกปัดตอบบอกขอไปหาลูกก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เล่าให้ฟังก่อนเข้ากอด เข้ากอดลูกที่รอในรถ ว่ากันไป ต่างคนต่างก็มีหน้าที่ก็ทำไป นายกก็มีหน้าที่เป็นผู้บริหารประเทศก็ทำไป ทุกคนใครมีหน้าที่อะไรก็ทำไป นะครับอืม จุกรูนะฮะ เอ่อ เอ่อนะครับสบายนะครับอืม สบายสบายครับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นะผมไม่ค่อยได้ติดตามนะครับเดี๋ยววันไหนผมเอามาอธิบายนะครับ เบื่อการสืบมอบสืบทอดอำนาจครับ เป็นทั้งตระกูลเลยครับอยากจะได้คนใหม่ๆก็แล้วแต่ท่านนะครับท่านชอบใครเอาตามสบายนะครับ เอ่อเสียงลุงเดเสียงสวรรค์ฟังแล้วสนุก อืมแป้งนาโนดเป็นยังไงบ้างก็เห็นอยู่ในคุกนี่แหละแป้งนาโนด เงินเฟสสองจะได้จริงไหมผมว่ายังไม่ได้ผมว่าไม่มีตังค์นะ จ่ายไปแล้วแสนกว่าบาทให้ไปแล้วเห็นเงียบเลยไม่ไม่เห็นมีพายุหมุนอะไรนะ นะครับนะอืม รักพี่เดให้ความรู้กฎหมายดีครับจากน้องพัด <coughs> ผู้พูดเรื่องคนหายดิไอคอนหน่อย ใครอะ ดิไอคอนตอนนี้เขาก็แจ้งความคนนั้นคนนี้เยอะแยะนะ แจ้งความคุณฟิล์มแจ้งความเจ๊พัดแจ้งความสายไหมต้องรอดแจ้งอะไรเยอะ <coughs> ก็ใครเข้าไปเกี่ยวข้องก็เหนื่อย มีคลิปเสียงมีอะไรต่างๆเท่าที่ผมเคยคุยกับทนายอ๋องนะ คลิปเสียงหกชั่วโมงนะ เปิดแค่ครึ่งชั่วโมงนะยังมีคนตบทรัพย์อะไรขนาดนี้ ถ้าเปิดหกชั่วโมงเนี่ยไม่รู้คนตบทรัพย์เท่าไหร่ นะครับการที่มีคนกล้าไปตบตบทรัพย์บอสพอเนี่ย แสดงว่าบอสพอทำธุรกิจสีเทาหรือเปล่าคนก็สงสัยนะผมก็ไม่รู้นะ ทำไมคนไปตบทรัพย์บอสพอเยอะจัง <coughs> นะครับนะบางคนก็บอก ธุรกิจของบอสพอสีเทาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะ นะ ไม่ทราบเหมือนกันทำไมมีคนไปตบทรัพย์เยอะผมไม่เห็นมีใครมาตบทรัพย์ผมเลย นะครับนะมีคนไปตบทรัพย์พยายามหลอกลวงอะไรต่างๆเยอะ หลายคนถามว่า กรรโชกกับฉ้อโกงต่างกันยังไงกรรโชกต้องมีการข่มขู่ทำให้กลัว นะเออว่าจะเดือดร้อนนะ ถ้าไม่อยากเดือดร้อนก็จ่ายตังมาเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ากรรโชกฉ้อโกงคือหลอกลวงเขา โกหกเขา นะครับเขาหลงเชื่อ นะเขาหลงเชื่อเขาก็เลย ส่งมอบทรัพย์สินให้อันนี้เรียกว่าฉ้อโกงเพราะฉะนั้น ก็ต้องดูว่าเป็นการข่มขู่หรือว่า เป็นการหลอกลวงโกหกเขานะครับนะ มันต่างกันนะข่มขู่เนี่ยเขาไม่อยากให้หรอก นะแต่ข่มขู่ไม่จ่ายกูแฉนะ ไม่จ่ายกูจับอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นกรรโชกไป นะเพราะฉะนั้นเนี่ยความแตกต่างเนี่ยแล้วก็ผิดสัญญาซื้อขาย กับฉ้อโกงก็ต้องดูว่าเฮ้ยเอ็งมีเจตนาที่จะมาซื้อของไหม หรือมีเอ็งมีเจตนาตั้งแต่แรกเอ็งต้องการจะเอาสินค้าเข้าไปโดยที่แบบไม่ต้องจ่ายตังค์เลย นะครับนะมันมีมันมีสองแบบไง นะเจตนาตั้งแต่แรกเรียกว่าฉ้อโกง นะมีเจตนาเบี้ยวภายหลังเรียกว่าผิดสัญญา เห็นไหม ฟังรายการพี่เดย์เป็นไงได้ความรู้ สบายเราจะได้รู้ว่าเออเราจะต้องป้องกันตัวเองยังไง การซื้อขายสินค้าหรืออะไรต่างมันก็ต้องมีสัญญงสัญญาให้ชัดเจน จะจ่ายตังค์เมื่อไหร่ก็ต้องเซ็นสัญญาให้ชัด นะครับพี่น้องครับ นะพี่เดย์ก็ให้ความรู้กันทุกวัน นะครับนะ ได้ความรู้นะฮะรายการพี่เดย์ นะครับปลอมเอกสารไปหลอกเอาเงินเข้ามามันก็คือการโกง การโกงคือการเอาเปรียบใช้เล่ห์ใช้เหลี่ยม จัดทำรายงานการประชุมเท็จนะจัดทำ สัญญาค้ำประกันเท็จไปหลอกธนาคารไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าโกง นะครับถ้าหลายครั้งก็เรียกว่าโกงเป็นสันดานหรือโกงเป็นปกติธุระ นะครับ เพื่อนไปกู้เงินแต่ปรากฏกู้ไม่ผ่าน เขาก็บอกเอ้างั้นเอาบริษัทมึงมาค้ำประกันได้ไหมเราก็ทำรายงานการประชุมบริษัทเป็นเท็จ นะครับว่าตกลงค้ำประกันเสร็จแล้วก็เอารายงานการประชุมไปหลอกธนาคารธนาคารหลงเชื่อ ก็เลย ให้กู้ ถึงเวลาทวงหนี้ไปไงไม่มีตังค์จ่าย แบบนี้เขาเรียกว่าโกง นะครับเขาเรียกว่าโกงนะครับเพราะนั้นก็เราก็อย่าไปโกงฮะโกงหมายถึงฉ้อโกง นะยักยอกอะไรต่างๆปลอมเอกสารนี่คือการโกงเนี่ยคือการเอาเปรียบใช้เล่ห์ใช้เหลี่ยมเอาเปรียบเขา เพื่อประโยชน์ของตัวเอง เรียกว่าโกง นะครับเพราะนั้นเวลาใครถูกว่าว่าโกงปุ๊บเรียกว่าลมมันจะออกหู ลมมันแรง นะครับเขาเรียกลมมันแรงมันจะออกหูพี่เดก็ให้ความรู้ คดีความต่างๆมีอะไรบ้างข้อกฎหมายพี่เดให้ความรู้แต่พี่เดไม่ทำตัวเป็นอะไรผู้พิพากษาศาลเตี้ย นะไปตัดสินคนนั้นผิดคนนี้ถูกอะไรต่างๆไม่ใช่ นะครับเข้าใจนะ นะครับสบายๆนะครับจุกรู ฟังอาจารย์แล้วมีประโยชน์ได้ความรู้จะได้รู้ว่าฉลาด นะครับนะนะ